สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพง สู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง พบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย หลายสบายดีป้าลุงลูก โอ้ ไผเด้เอาดอกไม้มาเรียงกันไว้นี่เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คืองามแท้ ดอกจำปาพี่น้องเอ้ย พุ้นดอกจำปาขาว อ่ะ สบายดีป้าลุงเร็วๆ
สบายดีจ้ะลุง
โอ้ย นอนจน นอนตื่นช่วย ตาโป พุ้น ป้านุ้ยขนกล้ามาแล้วพี่น้องพุ้น โดย ป้านุ้ยเขามาลกเอากล้าพี่น้อง สลิงมาแก่เอา คือบอกทางหลังมันลงเอ้ย ปิ้นหลังมันลงไปไว้นี่ โอ้ เอ้า
ค่ะพี่น้องกินค่ะ
อยู่มาแล้วพุ้น ได้ยักมัดเลย
ได้ อันพอ 10 บ่ พอ 10 บ่ สิไปดำอีกแล้วนี่
สิไปดำแล้ว ตัวเราเหลือเราได้ยักมัดชาวบ้านนี่
เฮ้อ เอาไปเอามาแล้วก็เอาผู้เหลือซ้ำแล้วอันให้สวยแน่ แล้วก็บอกกล้าให้เฮาเลยเนาะ เพราะว่าเราก็บ่ทันแล้วแน่นั่นเด้ เดือนเราก็ดำแน่วานนี่ให้ เหลือ 30 ผู้แหละวานนี่ แล้วก็สิให้เอื้อยไปแล้ว พอแล้วพอดำให้นั่นเลย แล้วก็ดำให้นั่นเลย แล้วก็บ่ได้ให้เอื้อยเลย แล้วลกให้เอื้อยอัน ลกให้เอื้อยอยู่
จักมัดเท่านี้นะ
อันนี้นะ เจ็ด
เจ็ด ยังอีกอยู่บ่
ยัง
สิลกเอาอีกอยู่ มาพี่ไล่ มานั่งเล่นซาเล้งป้าพี่
เดี๋ยวไปทำโทษให้
อ่ะ ทักทายสบายดีพี่น้อง สบายดี
เฮ้อลูก อีหยังก็ กะคือยาแท้แม่เมื่อรถเข็นกันเด้อ
เออ เอา
แม่เมื่อรถเข็นกัน รถเข็นแล้วมันอยู่ที่ไหนวะ
ในแคมป์ห้องน้ำแล้วก็ขนลงไว้ข้างห้องน้ำแล้ว อันท่อนกล้วยนะ เอามาซอยให้งัวเถิก มาพี่ไล่พี่ไหม มาเล่นนั่งเล่นซาเล้งกับป้าเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ นี่ มานั่งเล่นซาเล้งป้านุ้ยนี่ เพิ่นเขามาลกเอาก้าพี่น้อง เห็นก้าอัน โดย ก้าอัน พี่น้องเพิ่นเหลือพี่น้องเนาะ ใกล้ๆ นี่แหละ ก้าเขาอ้าย เหลือแล้วเพิ่นให้มาลกเอา ป้านุ้ยสะอ่อนมันงาม ที่จริงก็ก้าเพิ่นก็หลายอยู่ดอก แต่ว่าบ่ค่อยงามก้าป้านุ้ยนะ เพิ่นมาเห็นก้าเขาเจ้างามแล้วเพิ่นก็สะอ่อน ก็เลยมาลกเอาเพิ่นว่า จักสิได้จักมัดบ่ บ่ได้ดำอีกบ่ไอ้เช้า ฝนก็บ่ตกเนาะคืนนี่ โอ้ย <laughs> ฝนก็สิเบิดเลยติ
ลงไปดำจักไฮ่สองไฮ่นะ
เออ
ทำมันสิได้เด้อล่ะ
ได้อยู่ดอก ดอลงไปดำ
ต้องให้ตะกร้า อีกกล้ากะ นั่นน่ะเด้ บ่มีน้ำดำ
เออ
ไปดำเบิดบ่ได้
เมืองฟ้าก็ได้คือเขินเติงเยิงอยู่มื้อนี้
ฮะ
เทิงฟ้าและขี้เมฆก็คือบ่หลายเนาะ คือเขินเติงเยิงอยู่ ยันเมิดเลยแล้วเนาะ พายุลูกนี่ ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่าพี่น้อง เกือบ 7 โมงเช้า โอ้ ลาวเสียแต่มื้อคืนบ่เอื้อย
เออ
เออ เฮาหลุดซุมบ้านใต้แล้วช่วยหม้อยสิมีอยู่แล้วบ่จักซ้ำ
เออ เพิ่นประกาศเมื่อคืนเด้ ตี 1 เมื่อตี 2 นี่แหละ
โอ้ ตั้งแต่ตี 1 ตี 2 พุ้น
เออ เพิ่นประกาศเมื่อคืน
บ่มีผู้ใดได้ยินเด้
ได้ยินกัน หลานชายเจ้าน่ะเจ็บสะดวงดาก นอนกองก้นกองกอยไห้ฮ้องอยู่เลย นั่นแหละตื่น
เออ เลยได้ยิน
เออ ได้ยิน
เออ บ้านนาห้อยปังเฮามีผู้เสียชีวิตพี่น้องเอ้ย บ้านเทิงเนาะ เพิ่นป่วยบ่เอ้ย
เออ เพิ่นป่วย
โอ้
บ่เฮิงปานใดเด้อ เพิ่นก็ป่วยก็บ่เฮิงปานใดเพิ่น
บ่ โรคอิหยังเขาเจ้าวะ
จังว่าเขาเจ้าก็ว่าเป็นโรคตับ
โอ้ยเนาะ โรคตับโรคไตพี่น้องเอ้ย
นั่นว่า
บ้านเฮามีผู้เสียอีกแล้ว เสียเงินประกันภัย เพิ่นป่วยป้านุ้ยว่า จั่งใดล่ะพี่น้องเนาะ ความเจ็บความเป็น ใช้อากาศจ้ะนะ ยังจักมัด
จังว่า
ตัวบ่ทันได้ตัดหางแม่นหมดอยู่
เออ เออ
เออ โห หลายเติบเลยจ้ะ
หลายเติบ เขาก็ลกซอยแน่นี่ ลกตื่ม
ไผลกตื่มไอ้เช้านี่
เออ เขาอันเหลือนี่แหละ ที่วันนี้
ตกลกวันนี้
เออ
เออ
เขาลกซอยแน่วันนี้
ป้านุ้ยว่าอยากเอาไปดำให้แล้วว่าซั่นให้นะ ไฮ่หนึ่งบ่ หลานเคยอันคาดไว้
เคยคาดไว้
อ๋อ
ยังอันโตบ่ทันอันนั้นนะ สองไฮ่
นี่พี่น้อง
ค่ะ เขาเจ้างามได้
งามเนาะ
งามงาม
เบิ่ง มันสิเบิดชะเล้งเจ้าอยู่บ่นี่ แม่นเบิดบ่ ตัวบ่ได้อัด บ่ได้อันนี้เนี่ย ปกติถ้าบ้านเฮาถ้าแต่เก่าเนาะเอื้อย แต่โบฮานนะ คันมีคนตายแล้วเพิ่นสิบ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะ แต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ถือกันพี่น้องเนาะ แต่คราวโบฮานสมัยเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เพิ่นเล่าสู่ฟัง คันมีผู้เสียชีวิต มีผู้ล้มหายตายจากในบ้านแล้วก็บ่ได้เฮ็ดแล้วเวียกงาน เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ หรือว่าดำไฮ่ดำนาก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว หยุดเบิดบ้านแต่เก่า ซุมื้อนี้บ่ถือกันแล้วพี่น้องเนาะ สมัยซุมื้อนี้ อันนี้ สมัยใหม่เพิ่นบ่ถือกันแล้ว จัดเด้อ เฮาสิเป็นผู้มาให้ อยากดำให้แล้ว เพิ่นว่าย่านมันแข็ง จังสิไปเฮือนดีเขาบ่เอื้อย ไปเฮือนดีเขาเจ้าเพิ่นว่า
เพิ่นพอได้ให้พี่น้องเห็นหน้าเห็นตา
แม่นแล้ว เอ้า คันบ่ดำมันแข็งแหละ มีน้ำอยู่บ่แหละ
มีอยู่
เออ เขาเจ้าดูดไปใส่นะบ่
ดูดไปใส่บ้าน
เออ มาตั้งกล้องมาให้พี่น้องก่อน ตั้งกล้องมาให้ป้านุ้ยก่อนพี่น้องเอ้ย เอ้า ต่ำโพด ไปเด้อ อยู่ท่าแล้ว ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย
คองอยู่ได้หำมื้อคืนนี่นะ
ว้า คองว่าสิมาใส่น้อย อ้าว น้อยๆ ก็มา คองนิดคองน้อย เขากำลังเปลี่ยนชุดว่าสิมาหลกกล้าช่วยกันนี่ ตัวนั้นก็แม่นว่าสามมัด
เออ เออ ดอกใหญ่ๆ แม่นแล้ว อิหยังอีหลาย
ฮะ ข้อยเห็นเจ้านอนพักผ่อนแล้วข้อยก็บ่ปลุกแล้ว โดย
เจ้าสิไปไสลูก โอ้
โอ้ย นอนตื่นสวยจนตาโป ตาโตข้างหนึ่ง
โอ้ย คุณหนูน้อยเอ้ย
เต็มคันรถพี่น้องเอ้ย ไปไวบ่ได้นี่
ป้า จะไปได้บ่ลูกเอ้ย
ไป
ไป ไป ไป สู้บ่เป็นดอกนั่น
เดี๋ยวข่อยสิโย่
แม่ยังน้ำมันแม่ที่ไหน
ไอ้ลูก
บ่ได้บ่หามให้
ใช่ ว้าย มันกินได้ไง ว้าย มันกินได้ไง ไข่เด้อฮะ
ไข่ค่ะ
มันแม่ไข่ลูก มันกินได้แม่ไข่
มีลูกอยู่บ่
นี่
ลูกมันอยู่ไส มันไปหาของกินหาลูกมันบ่
เออ ไม่ใส่ก็บ่เป็น ป้านุ้ยใส่
เต็มบ่
เหลือในป้านุ้ย
เอ้ย ป้านุ้ยใส่จนเหลือรถเลย
ป้านุ้ยใส่มันก็เหลือ
เอ้า เบิ่ง สิโย่เนี่ย
น้ำไหลคักได้นี่ ที่นามันก็มี
โดย มึงดูเมื่อวานน่ะเพิ่นดำพงพี่น้องเอ้ย นาอ้ายเสา ดำพงแน่บ่พงนำ ว้าย
ไป
อ่ะ ถือให้เจ้า จับดีเด้อ อย่าให้พี่น้องลายตาเด้
<laughs> บ่รับเพิ่น <laughs> อีร้อยถือ ถือให้ร้อย แม่คือถือบ่เป็น <laughs> พี่น้องลายตาคักๆ <laughs> พี่น้องลายตาคักๆ
ป้า ตัวเป็นหน่อย
เออ
สูงแท้จนบ่เห็นอัน
อิหยังก็ลูก เอาขึ้นสูงว่ะ
จักมัดแล้วเจ้าไปตอนละเจ็ดบ่
เออ เจ็ด
ได้หลายเติบอยู่
จังหวะสิบ่ได้บ่ให้ครับ
เออ อันฮอด 20 ปลายได้อยู่ดอก 20 ปลาย 30
<laughs> พี่น้องสิว่า
ของ
เฮ็ดได้ใดนี่นะ
วางเด้อพี่น้องเอ้ย ฝีมือป้านุ้ยละ ทำสิลายตา ลมแท้ ลมแท้
เห็นตาอยู่บ่
โอ้ย ตั้งไว้เลยได้ จัด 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 จัด
มา เฮ็ดตรงนู้นเอา
มา จัดเรียงดีๆ ตรงนี้มันสิเหลือรถเลย <laughs> แล้วก็ใส่เจ็ดมัดเต็มรถเลยพี่น้องเอ้ย ให้ป้าเฮ็ดลูก ย้ำกันนะ เออ นอนลง
มีแต่หญ้าเต็ม
หญ้าหลายบ่ลูก <laughs> โอ้ย แม่ก็ลกกัน
เออ เลี้ยงนั่นแหละ
เอามันหญ้า
เออ ล้มไป ล้มทับไปทับมา
อุ้ย
เบิ่งเลี้ยงซอยป้านุ้ยก็เด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิอยู่ว่าดอกรถเข็นนะ ยกลูก หลีกทางปะ หลีกทางปะ ป้าสิเมือแล้ว เดี๋ยวสิอยู่เมือ ดำรถ ดำถิ่น เออ
ไม่ใช่กลัวแต่ว่าจะออกไปแล้วออกเด้อลูก
มื้ออื่นก่อนซะ
มื้อเช้าอีกแล้ว
มื้ออื่นก่อนซะ
ร้อยนอนตื่นสายแล้วบ่ไป
ฮักก็เอาขึ้นมาแต่ท่งเอ้ย เอาขึ้นมาค่ำวาน มันบ่อยากออกว่าซั่น มันย้าน ย้านถุงยาง
เออ
จนได้อันฮื้อลักอันนั้นออก เท่าได้ลักจังมันจังได้ออก
เออ
ป้านุ้ยว่าเอาก้าออกไปก็สิ
ได้
เออ
คุณแม่
อ่ะ ถือเอาลูก ถือเอา ถือเอานำป้านั่นนะ ได้หมากเล่นไม้ ป้านุ้ยแบ่งให้
เสียนะ แม่สิไปเก็บมะเขือจะอยู่
สิเก็บมะเขือ เออ นี่
จงอันนี้แล้ว
ไปซะ ป้าสิไปเก็บมะเขืออยู่เพิ่นว่า
เอา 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 ตำดาก เอา เอา เอา
ป้านุ้ยก็สิแก่ก้าออกแล้วสิดำให้มันแล้ว เพิ่นว่าไฮ่หนึ่ง เดี๋ยวสิไปเฮือนดีเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย แล้วแหละบ้านเมืองเฮาเนาะ ไปเบิ่งไปแยงนำกันพี่น้องเอ้ย บ่ถิ่มบ่ปากัน
หมดแดง
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตามพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ไปถ่ายแล้ว เออ ดอกไม้หนูน้อย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี